นานๆทีคุณครูไม่มีงานของชาเล่สักเท่าไหร่ เลยพอมีเวลาให้ได้พักหายใจหายคอบ้าง ในวันนั้นเองคุณครูได้รับการติดต่อจากชมรมพัฒนาเกมให้ไปเข้าร่วมกิจกรรมชมรม ถึงบอกว่าเป็นกิจกรรมชมรมแต่ครูก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้ฟังคำอธิบายว่าเป็นกิจกรรมแบบไหนกันแน่ ฮ่าฮ่า เตรียมใจไว้เลยนะคุณครู จากนี้เจอท่าไม้ตายกลับของฉันละ ไม้ตายลับของฉันละ แล้วคุณครูจะได้เห็นโมโมอิสเปรด พอตั้งสติได้ คุณครูก็รู้สึกว่าตัว รู้สึกตัวว่ากำลังเล่นเกมต่อสู้กับโมโมอิ ท่าไม้ตายลับโมโมอิ โฮ่โฮ่ เจอการโจมตีคอมโบไร้ความปราณีของฉันเข้าไป ถ้า เอช พี ของคุณครูยังไม่หมดหลอด ฉันก็จะไม่เลิกโจมตีหรอก ย่า Player Momori Lost Winner Player กิน ทำไมการโจมตีคอมโบของฉันถึงไม่โดนเลยล่ะ ทำไมออกนอกวิถีหมด ก็เพราะโมโมอิใจร้อนเกินไป รีบกดปุ่มเกินไปยังไงล่ะ วว่าไงนะ ครูมองการโจมตีทั้งหมดของฉันออกอย่างทะลุปรุโปร่งเลยเหรอ คุณครูบอกฉันว่าวันนี้เพิ่งลองเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะ พี่โมโมอิ หา อย่าให้พี่ต้องเจอกับความจริงที่โหดร้ายแบบนี้สิ มิโดริ เมื่อกี้ถือเป็นโมฆะ โมฆะ โมฆะ เอาอีกตา ขออีกตา เดี๋ยวครู ต่อไปฉันจะใช้คอมโบลับสุดยอด พูดแบบนี้มาแปดรอบแล้วนะโมโมอิ นี่เราเล่นมานานขนาดนี้แล้วเหรอ ใช่สิ เอาให้มันพอดีพอดีหน่อยเถอะ ครูลำบากใจแล้วนะ แต่ถ้าปล่อยให้แพ้แบบนี้ เกมเมอร์อย่างฉันเสียศักดิ์ศรีนะ ดื้ออีกแล้ว แล้วที่พูดมาน่ะหมายความว่า ขอแค่ครูแพ้ก็พองั้นเหรอ เหมียว ทำไมตีความไปเป็นอย่างนั้นล่ะ แต่จะให้ครูแพ้ก็ได้นะ เออ คุณครูคะจะยอมให้พี่เขาดื้อใส่แบบนี้ไม่ได้สิคะ อีกอย่างวันนี้พี่คิดแต่จะเล่นสนุกแบบนี้ อย่าบอกนะคะว่าลืมจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมชมรมนะ อ๋อ จริงสิ จริงสิ เออ ไม่ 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 ไม่นะมิโดริ พี่ยังจำแม่นเลย อืม ไม่ได้ลืมเลยสักกะติ๊ด จะว่าไปครูไม่ได้ฟังเลยว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไร พี่โมโมอิ หรือว่าพี่ชวนคุณครูมาโดยที่ยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดให้ฟังเหรอ นี่พี่คะ เอ่อ เรื่องรายละเอียดก็ตั้งใจจะอธิบายตอนนี้แหละ จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือไม่ใช่อะไรอื่น แต่เป็นการเตรียมไอเดียสำหรับงานชิ้นต่อไป งานชิ้นต่อไป ใช่ค่ะ ชมรมพัฒนาเกมของเราคุยกันว่าจะเตรียมผลงานชิ้นต่อไปอยู่ค่ะ ใช่แล้ว พอรู้ว่าคุณครูที่แสนยุ่งเริ่มจะมีเวลาว่างกับเขาบ้าง ก็เลยชวนมาแบบนี้ไงล่ะ ช่วงนี้คุณ ช่วงนี้งานครูลดยังไปเลอะลดลงไปเยอะเลยละ ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้ดีว่าคุณครูงานรัดตัวอยู่ตลอด พวกฉันมากกว่าที่ต้องขอบคุณที่คุณครูมาหาแบบนี้ เข้าเรื่องเลยละกัน คุณครูช่วยเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับไอเดียผลงานชิ้นต่อไปให้หน่อยได้ไหม พวกเราคุยกันในชมรมว่าคุณครูอาจจะมีไอเดียแจ่มๆก็ได้นะ ก็เลยเชิญครูมาวันนี้ไง อ๋อ รู้สึกกดดันนะเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เอาแต่เล่นเกมอยู่อย่างต่อสู้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ นั่นมันไอเดียของพี่เขาน่ะ หืม เพื่อการวิเคราะห์ไง การวิเคราะห์จะได้ศึกษาข้อดีข้อเสียของเกมอื่น เพราะถ้าเริ่มจากศูนย์ต่อให้รวมหัวกันคิดแทบตายก็อาจจะไม่ได้ผลพันอะไรก็ได้ ฉันก็เสนอให้ลองเล่นเกมฮิตๆหลายเกมแล้ว แล้วคิดหาไอเดียจากเกมพวกนั้น มันก็เป็นแบบนี้ละ ฟังดูมีเหตุผลดีนะ ฮิฮิใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะเกมที่เพิ่งเล่นไปกับครูไง คาซิโอเปีย วูฟาลูฟาแบทเทิล เป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เรียกว่าเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์หลากหลายแง่มุม ด้วยความที่มันเป็นเกมที่มีอะไรให้เอาเป็นแบบอย่างเยอะ ฉันก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถเจาะลึกและวิเคราะห์มันได้ล่ะก็ เราก็ออกไอเดียที่บรรเจิดสำหรับผลงานชิ้นนี้แน่นอน ผลงานชิ้นต่อไปของพวกเราคือเกม อาร์ พี จี ลงดันเจี้ยนที่ดีต่อใจ ที่ให้ตัวละครได้ทำเควสและสนุกสนานไปกับการปลูกผักตกปลาค่ะ หืม แต่จะใส่องค์ประกอบของเกมต่อสู้เข้าไปด้วยเหรอ พูดอะไรของครูนะ แน่นอนในสายตาของคนทั่วไปอาจจะมองว่าเกมดันเจี้ยน อาร์ พี จี กับเกมต่อสู้ไม่มีความเชื่อมโยงกันก็ได้ แต่ถึงยังไงก็เถอะ แต่ถึงยังไงก็เถอะ ฮิฮิ เรามองแค่ภายนอกแล้วตัดสินไม่ได้สิ ถ้าอยากได้รางวัลในมิเลเนียมไพรซ์ครั้งต่อไป เราต้องทำให้ เราต้องทำในสิ่งที่ท้าทายที่ไม่มีใครคิดมาก่อน โดยสรุปแล้วเราต้องทิ้งความยึดติด ขจัดความเห็นส่วนตัว และก้าวข้ามมองก้าวข้ามอคติถึงออกไปแตะขอบฟ้าได้ ถ้าเราเอาองค์ประกอบสองสิ่งนี้ที่ไม่ดูที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันมารวมกันได้ นี่อาจจะเป็นไอเดียเกมสนุกๆได้เลยนะคะ มิโดริเอาบทพูดของฉันไปได้ยังไง ก็พี่ชอบออกทะเล ฉันก็เลยพูดแทนไงล่ะสิ เกินไปแล้วนะ อืม ยังไงก็เถอะ ทุกคนดูจริงจังกับการทำกิจกรรมชมรมน่าดูเลยนะ หืม อ่า ฮิฮิ มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ไม่ใช่แค่ฉันกับพี่นะคะ ทั้งยุสึกับอาริสึจังเองก็ด้วย เราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะคว้ารางวัลจากมิเลเนียมไพรซ์ครั้งหน้ามาให้ได้ค่ะ จะมองว่านั่นคือ quest ที่เราได้รับมาก็ได้ โมโมอิ มิโดริ คุณครู เกิดเรื่องด่วนแล้วล่ะค่ะ ว่าไง อลิสึ มีอะไรเหรอ จู่ๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อลิสึ ยุสึแข่ง battle ออนไลน์ชนะสิบครั้งติดต่อกันแล้วค่ะ จริงเหรอ ว่าไงนะ ชนะสิบตารวดในเกมที่ balance พังแบบนี้นั่นนะเนี่ย วินเนอร์เพลเยอร์ ยุสึควีน อ่า เท่สุดๆไปเลยยุสึ สงสัยต้องเรียกว่าเทพยุสึจริงจังซะแล้วล่ะเนี่ย อาริสึประทับใจมากค่ะ สมแล้วที่เป็นผู้กล้าในตำนาน ยุสึควีน อ่าฮ่าฮ่า ยุสึเยี่ยมมากเลย ชนะแบบ perfect เลยนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่ในโหมดยุสึควีนก็ แล้วก็ยุสึคงขี้อายที่ชอบแอบในตู้ก็หายไปเลยละ โหมดยุสึควีน อธิบายให้ฟัง โหมดยุสึควีนก็คือ skill buff ที่จะทำงานเมื่อยุสึอยู่ในสถานการณ์พิเศษ ส่งผลให้มีความกล้าหาญขึ้น มีความมั่นใจมากกว่าปกติ สมองไวขึ้นกว่าปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพของสายตาเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปมี buff แบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อลิสึรู้ค่ะ ตอนอยู่ใน ยุสึควีน ยุสึแข็งแกร่งมากค่ะ อลิสึเองก็อยากได้ skill แบบหมวดยุสึควีนบ้าง ยอดไปเลยนะหมวด ยุสึควีน คุณครูก็ไปกับเขาด้วยเหรอคะ ค่ะค่ะคือว่า ฉันแค่ทำเหมือนตอนปกติเองค่ะ พอได้เห็นผลงานยุสึแล้ว อลิสึก็คงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ต่อไปตาของอลิสึแล้วค่ะ จากนั้นอลิสึก็เริ่มเล่นเกมต่อสู้ โดยมีทุกคนคอยดูอยู่ข้างๆ อลิสึจะเป็นผู้กล้าในเกมต่อสู้เหมือนกับโมโมอิ มิโดริ ยุสึ และครูด้วย จะว่าไปพี่ โมโมอิน่าจะเป็นมอนสเตอร์ที่ไร้ประโยชน์มากกว่าผู้กล้านะ นี่น้องคนนี้นี่ บางครั้งความจริงมันก็เจ็บปวดนะ อลิสึจังพยายามเข้านะ ค่ะ อลิสึจะพยายามค่ะ เออ มีผู้ท้าชิงมาแล้วล่ะ อลิสึโชว์ฝีมือที่ได้ฝึกฝนกับโมโมอิให้เห็นเองค่ะ ย่า ย่าย่าย่า ฝ่ายตรงข้ามหลบหลีกได้ทั้งหมดเลย ไม่หรอกค่ะ การโจมตีของอลิสึยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ถ้าโจมตีให้เข้าเป้าได้แล้วก็ นี่เมื่อกี้นี่มัน ตัวละครของอลิสึโดนโจมตีเมื่อกี้นี่ แต่ทำไม เอช พี ไม่ลดลงเลยล่ะ เดี๋ยวสิคะ อลิสึยังสู้ได้อยู่ ตัวละครหายไปแล้ว ค่ะค่ะ การโจมตีกระทันหันจากข้างหลัง อลิสึนี่มัน อะอะจะโจมตี โจมตี การโจมตีของอลิสึ ผ่านฝ่ายตรงข้ามไปแล้วค่ะ ฮะ คราวนี้ตัวละครโปร่งใสขึ้นมาเหรอ และต่อไปก็ตัวใหญ่ขึ้น บังหน้าจอทั้งหมดเลย แถมตอนนี้ขอบเขตการโจมตีก็หายไปด้วย แงอลิสึชนะผู้เล่นคนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ครูว่าดูยังไงก็ ให้ตายสิไอ้บ้านี่ มันโกงชัดๆ เกินไปแล้ว ถ้าเล่นเกมแล้วโกงแบบนี้มันไม่น่าสนุกหรอก แถมยังท้าดวลใหม่อีกเหรอ หน้าไม่อายสุดๆ เดี๋ยวก็โกงกันอยู่ดีไม่ใช่หรือไง ถ้างั้นโอเค เอาไงดีคะ หากฝ่ายตรงข้ามโกงเราคงชนะไม่ได้หรอก กดปฏิเสธไปเลยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเล่นกับคนขี้โกงแบบนี้หรอก อลิสึจังฉันรู้ว่าเธอเสียดายแต่ตอนนี้เธอ ไม่ว่ามันจะไม่มีวิธีหรอกนะ ยูสึ จะจากนี้ไปให้ฉันจัดการเอง ฉันจะเข้าต่อสู้ไอดีของฉันเอง Battle Start ฝ่ายตรงข้ามใช้สูตรโกงให้มองไม่เห็นตัวละครอีกแล้ว ไม่เป็นไร เมื่อกี้ฉันเช็คดูแล้ว ตัวละครโปร่งใสก็จริง แต่ว่าเงาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เราแค่ต้องดูการเปลี่ยนขนาดของเขา แล้วก็ซัดให้กลับให้หงาย สุดยอด คิดไม่ถึงเลยวิธีนี้ เราโจมตีเข้าแล้วนี่นา ทำไมอีกฝ่ายไม่โดน damage เลย หรือว่าใช้สูตรโกงเป็นอมตะ บางทีนั่นอาจจะเป็นสูตรโกงที่ปรับขอบเขตการโจมตีก็ได้ งั้นเราแค่ต้องใช้เทคนิคการสร้าง damage ที่ไม่เกี่ยวข้องกับขอบเขตการโจมตี ใช้ skill ยั่วยุตัวละครฉันสามารถสร้าง damage ได้แน่นอน โมโมอิ มิโดริ เห็นเมื่อกี้ไหมคะ ทำ damage ได้ผลจริงด้วย ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มโจมตีเราแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้อ่านรูปแบบการโจมตีและยืนตั้งการ์ดอยู่ในมุม พอฝ่ายตรงข้ามพลาดจังหวะการโจมตี ก็กระโดดถอยหลังแล้วเตะแรงๆ ตัวละครฝ่ายตรงข้ามติดสตันแล้ว พอใช้การโจมตีนี่เป็นตัวกดดัน จะทำให้อีกฝ่ายใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวที่ช้าลงของฉันไม่ได้ เพราะงั้นจะเข้าใกล้ฉันไม่ได้ค่ะ ฉันคิดว่าความสามารถระดับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคงไม่ถึงกับกลยุทธ์แบบนี้หรอกค่ะ แต่เราทำลายกลโกงของอีกฝ่ายตรงข้ามได้ทีละอย่างละอย่างแล้วก็ เราจะชนะได้ Winner Player Queen ฮู้ เห็นไหม ถ้าทำแบบนี้ก็ชนะได้แล้ว ขอคารวะ ยุสึควีน สุดยอดไปเลย ไม่สิ คำว่าสุดยอดยังน้อยไปเลยนะยุสึ ใช่ค่ะ อลิสึเห็นด้วย ฉันเฝ้าดูการต่อสู้แทบลืมหายใจไปเลยค่ะ ก็อีกฝ่ายจะใช้กลโกงยังไง แต่พวกเราก็ชนะได้ด้วยการโกงกลับโดยชอบธรรม และเล่นนอกกติกา แต่ถ้าใช้วิธีนั้นมากเกินไปความสุขของเกมมันจะลดลง และก็พาทะเลาะกันเพื่อนๆไปได้ ฉันเลยไม่ชอบวิธีนี้เท่าไหร่ แต่ฉันยอมรับให้อีกฝ่ายใช้สูตรโกงเล่นกับเราไม่ได้ และหาวิธีโต้กลับเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมอยู่ด้วย อ๋อ การโกงกลับ เล่นนอกกติกาส่วนหนึ่งของการเล่นเกม อลิสเข้าใจแล้วค่ะ แน่นอนว่าเราได้สู้กับเขาอีกครั้ง และเขาก็สูตรโกงมาโต้กลับวิธีที่เขาใช้เมื่อกี้ เราเองก็ต้องลำบากอีก แต่ถึงโดนต่อกลับมาเราก็แค่สู้ใหม่ให้ชนะ ก็เราเป็นเกมเมอร์นี่นา สุดยอดเลยนะยูสึ ค่ะค่ะ คุณครูชมเขากับเขาด้วยเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ฉันก็ดีใจมากเลยนะที่เราชนะได้ตอนท้ายน่ะ ไหนๆเราก็ได้ไอเดียจากสิ่งนี้แล้ว งั้นเรามาประชุมวางแผนกันเลยดีไหมพี่ หืม ประชุมวางแผน แผนงานอะไร พี่คนนี้เนี่ย พี่คะ อ๋อ จริงๆด้วย ใช่ๆเลย จริงแท้แน่นอน และวันหนึ่งวันธรรมดาธรรมดาของชมรมพัฒนาเกมก็ผ่านไป เช่นเคยเหมือนทุกวัน